ใครใครยังไม่กดไลค์หรือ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 กดแชร์หรือกด ติดติดติดตามเออติดตาม หรือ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 กดกระดิ่งก็อย่าลืมไปกดกันด้วย ไปไปดูคลิปเป็ดเป็ดปิดหน้าจอดำเดี๋ยวนี้เป็ด เออว่าแต่นี่เราก็เดินทางมาไกลแล้วนะ
อืม ฉันมีโทรศัพท์อยู่
ฮะมันจะใช้ได้เหรอ
ใช้ได้สิก็ดูเสาสัญญาณนู่นสิ
ไหนโอ้นี่ไง ตึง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  ปิ้งปิ้ง อ๋อหมายถึงอันนี้ใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ย ใช่ไหม
ใช่อ่ะเราสามารถติดต่อคนได้ตอนนี้
แต่โทรศัพท์ตูหาย
อ้าว
เว้ย โอเคเราเมื่อไรจะถึงน่ะ
ข้างหน้าไง
ไหน โอเครู้เรื่องไป
ไป
โอ้นี่ ข้างในมืดจัง โอ้โห ข้างในมืดมาก โอเคดูด้านในวัตเตอร์เฮ้ยโคตรมืดอะ โอ้โหโคตรมืดโอ้ย
ไหนอะมันก็แค่ห้องธรรมดาไม่ได้ ทำไมตกใจ
มันมีคนตั้งเทมอยู่ด้วย
ไหน
แป๊บแป๊บโอ๊ยโอ๊ย
อืมฮะเฮ้ยคนเหรอไอ้วันนี้
เฮ้ยเฮ้ยเราก็คนเหมือนกัน
ไอ้ แต่ฉันไม่ไว้ใจอ่ะ จะเป็นจะเป็นโจรหรือเปล่าไม่รู้
โจรบ้าเลยมีตั้งสี่คน
อ่ะนั่นดิ อ่ะ ว้าวว้าวเอ๊ะ
โอเคไม่เป็นไรเสก
ไอ้ นี่ ฉันมีปืนด้วยนะ แต่ตอนนี้ฉันอยากได้ปืนหนึ่งอ่ะ
ปืนอะไร
ให้ตากล้องกดเอาสิ เนี่ยกดกดกดตรงเนี้ย
เออได้ กด
โอเคปืนปืนปืน ปืนปืนอันแรกอ่ะ
อ่ะปืนนี่
ใช่ใช่ใช่อยากได้ปืน ไม่รู้มันต้องไปหาที่ไหน
โอ้ยมันอยู่ส่วนลึกของโรงงานนู่น
โอเค ขอบคุณที่บอกมาก
โอเคไปทุกคนมาได้เลย
โอ้ป้าป้าไปได้แล้ว
โอ้ what what is this world โอ้ยในเจอฉันทำไม
อ่าขอโทษขอโทษ
โอ้
นี่ ฉันกำลังก่อกองไฟอยู่ โอ้ยฉันกลัวซอมบี้มากแต่ซอมบี้ในโรงงานนี้มันกลัว เอออะไรนะ เออกลัวไฟอ่ะฉัน ฉันพักผ่อนที่นี่มานานมาก และเต็นท์และเต็นท์ก็อยู่นู่นฉันเผื่อไว้สำหรับมีคนมาน่ะ โอเคตูลืมไปว่าไม่มีเต็นท์
โอ้ โอ้ขออาหารหน่อยเดี๋ยวลืมไปเพื่อนยัง
แต่ฉันมีอาหารอยู่ แอปเปิลเอาออกมา ได้ แต่มันขาดหายไปบางส่วนนะเพราะเพราะพวกแกกินเก อ้าวเอาเองลืมเหรอว่าเองไม่มีเต็นท์ ใช่ ฉันลืมไปว่าฉันไม่มีเต็นท์โอเคเอาอาหารออกมาได้แล้วได้ โอ้ยโอ้ยมันเอ้าวัดเตอเฮ้ยฟักทองจะลอย ว้าวนี่อาหารของเมืองลายเหรอเนี่ย นายเอามาจากไหนไม่ได้เยอะขนาดนี้เพื่อนฉันเอามันไปโรงงานอีกช้า สาขาหนึ่งมันได้อาหารมาเยอะมากแล้วมันก็ไปเรียกซอมบี้มากมาย อ่ะ ซอมบี้มันอาจจะตกใจตื่นแล้วมันเรียกพวกมามั้ง เออ
อาจจะใช่
แก
ฟักทองที่ไม่เกรียม อืม จะสู้ไหมฟักทอง
โอเค อ่า กินตามสบาย ฉันชอบฟักทอง ไอ้ฉันก็ชอบ
เฮ้ยเดี๋ยวแอปเปิลขาดอะไรไปอย่างนึง
อะไร
กล่องอันเล็กอะ
อาหาร
ย้ายโคตรเยอะโคตรเยอะเยอะโอ้ยโอ้ยโอ้ยโคตรเยอะเลยโคตรเยอะโคตรเยอะ แล้วก็ที่เหลือในกล่องนี่
อ๋อมันเยอะมาก
เดี๋ยวอันนี้เขียนว่ากล่องอาวุธนี่ เอออันตรงนั้นเขียนว่ากล่องอาวุธ
โอ้ยแล้วโอ้ยเสียกใหม่เสกใหม่เสกใหม่ให้ตากล้องเสกใหม่แป๊บนะ โอเค อ่ะ
โอเค มาเริ่มรับประทานเลยเออวัดตัวโอ้โห กินแล้ว
อืม
อืมงาแตงโมนี่พลังจิต อืมอร่อย เหล่าเหล่าเหล่ามีไรอยู่ดู
เหล่ามีไหลอยู่จอเหล่าเหล่าเหล่ามีไหลอยู่จอเหล่ามีไหลอยู่
ถ้าโรงงานแมวเข้าห้อง
แป๊บ เหล่าเหล่าเหล่า
ไป
อืม
ออกกายมาแล้ว
โอเคมาต่อ อืม แต่ยันชอบฟักทองไม่ไหม้นี่ อืม อืม อุ้ย ฟักทองไม่ไหม้
ผมปรุงเลย เราเดินมาระยะไกล โคตรหิว เดินมาระยะไกล โอ้โหโคตรเร็ว
เดินทางมาระยะไกล โอ้ยโคตรอร่อย
โคตรอร่อยเลย วะ ตีดูครับ โอเคแต่กล้องสิบแม่ง
โอเคอืมโคตรอร่อย จานโคตรอร่อย
ไปเก็บเก็บเก็บอันนี้กัน เก็บอันนี้เดี๋ยวแอปเปิลยังไม่ได้กิน แอปเปิลน่าจะเจ็บตัวอยู่ต้องรักษา เอาแอปเปิลไปกิน อืมเหลาเหลาเหลามีไรอยู่ดู เหลามีไรอยู่ดูเหลาเหลาเหลา
อร่อยมากเลย
มีไรอยู่ดูเหลาเหลา โอ้แต่แอปเปิลก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ไอ้แก้งของตู
กระโดดกระโดด อ่าวิ่งหนีไป กูบอกว่าหนีไปอ้าวข้าวโพดดูแตกเลย
ฉันขอโทษ
เออ เออ ตูโดนอีกแล้ว
โอเคกลับมาแล้วโอเคดับไฟแป๊บ โอเคดับไฟแล้วโอเคไปไปกัน
เราเปิดกัน
แมวไปไปไป
นี่มันจะยาวเพราะกินอาหารนี่แหละ
อ่ะพวกนายอย่าอย่าโดนกับดักนะ อ่ะเมื่อกี้เองว่าไงนะ ขอโทษ ขอโทษ ปาก อ้า ขอโทษปุ้ย ปุ้ย โอ้ ปล่อย โอ้ยว้า ไปไปกัน ไปไปกัน ออกแกอะไรนี่มันซื่อบื้ออย่างวะ นั่นไงไม่ดูตัวเองบ้างเลยอ่ะ ไม่ดูตัวเองบ้าง มันไปเอ้ยอีกแล้ว เออ เออ ไปกันละโอ้ย โอ้ยโอ้ยมัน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 เฮ้ยโทษโทษโทษเอ้ย ฉันมีที่รักษาพยาบาลอยู่ โอ้ยของโคตรดี อ่าเจ โอเคไปต่อ อย่าอย่าไม่เอาอย่าเอากับดักค่ะไปไปต่อโอ้ไป รอฉันด้วย โอเคและนี่ก็คือเกือบส่วนลึกละเดี๋ยวแล้วแล้วไอ้แล้วที่ดัดกระดูกฉันหายไปไหน มันอยู่ตรงง่ามตูดเองอะ มันไปอยู่ตรงนั้นได้ไงฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยเดี๋ยวระวังอะไร นั่นมันซอมบี้อะไรวะน่ะอ๋อนั่นเป็นซอมบี้ไก่พันธุ์ มันกระโดดสูงมากตัวนี้จิบเลย ไอ้ฉันมีปั้น แก นี่แค่ฉันนี่แค่ระดับลึกแรกซอมบี้มันยังอ่อนอยู่ ระดับต่อไปนี้มันสู้ยากอยู่ แต่ไม่ยากมากไม่ตึงมือมาก แล้วมันตายแล้วด้วย เออไหนบอกว่ามันตายไง โอเคไม่เถียงมันตายแล้ว โอเคไปต่อกันไป เฮ้ยอีก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ๊ะ ไประวังมันจะระเบิด โอเคตุเตือนตัวเอง ใช่เองเตือนตัวเองไป ไปนี่ก็อ่านมาสิบสองนาทีแล้ว ไป โอ้ย ไป